สวัสดีครับ เอฟ ซี ก้องคาสโนวาพาจวดนะครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับกะ ได้มีโอกาสนะครับ มาแวะเยี่ยมค่ายอายไส้นะครับเนาะ ทางวาลินนะครับเนาะ ทีมงานเสือร้ายวาลินของเฮานะครับว่ามื้อนี้กะ มาพบพ่อ กับทีมงานโพเจริญนะครับ กำลังมาหอดบล็อกนะครับนี่ กำลังมาหอดบล็อกนะครับ นี่ก็ เป็นความพร้อมของเพิ่นนะครับเนาะ ตอนนี้อัดไปแล้วสี่บังนะครับ ซีบังนี่บ่แม่นสิออกวันที่ยี่สิบห้ายี่สิบหกนี่บ่ นี่นะครับซีบังนี่นะครับผม นี่ครับซีบังอัดไปแล้วนะครับเนาะ สำหรับทีมงานโพเจริญ หางกระต้มไปแล้วประมาณเกือบนี่นะครับ หางครับคุณครับหางพี่น้อง หางกับประมาณเกือบห้าสิบหาง สี่สิบห้าสิบหางนะครับเนาะ นี่ท่อต้มมันนะครับท่อต้มมันเป็นเหล็กเหล็กไงนะครับเนาะ ท่อต้มทีมงานโพเจริญนะครับเนาะ นี่นะครับกำลังมาหอดนะครับ ผมมาหอดกะ กำลังอัดได้ซีบังนะครับ นี่นาวัด น่าจะออกวันที่ยี่สิบห้ายี่สิบหกนะครับล็อตนี้ ยี่สิบห้ายี่สิบหก น่าจะได้พบพอกันนะครับสำหรับทีมงานโพเจริญนะครับ นี่หางนะครับ นี่นี่เป็นหางนะครับ ทีมงานกะ ตัดมาไว้แล้วประมาณโอ้หลายนะครับ ประมาณห้าสิบหางนะครับเนาะ หางนี่ตัดมาประมาณเกือบห้าสิบหางนะครับ นี่ครับ หางสำหรับทีมงานโพเจริญนะครับนี่ครับ เตรียมความพร้อมพอสมควรนะครับสำหรับค่ายนี้นะครับ ผม นี่แหละคือไอ้หนูนักล่าเงินเดิมพันนะครับ ทีมงานโพเจริญนะครับ ผม นี่นะครับหาง นี่นะครับ มาหอดแล้วนะครับ ทีมงานก็กำลังเริ่มกำลังตัวนี้เป็นทรายนะครับเนาะ ทรายตากนะครับ ทรายทรายหวยบ่นี่ นี่นะครับบล็อกโพเจริญนะครับ แต่ก่อนบล็อกเพิ่นกะสิอยู่ในบ้านนะครับ แต่ว่าตอนนี้ย้ายออกมาจากย้ายออกมาแล้วนะครับเนาะ ย้ายออกมาอยู่ทางนอกแล้ว บล็อกมีสองบล็อกนะครับ บล็อกเพิ่นนี่ตัวตัวนี้ตัวนี้บล็อกเก่าบ่ครับ บล็อกทอหกบอกเอาลงเนาะครับเนาะ นี่บล็อกทอหกบล็อกทอห้านี่นี่ครับ นี่บล็อกนะครับ นี่ มาพบพ่อกันกำลังเฮ็ดมือพอดี นี่นะครับ ทีมงานกำลังเฮ็ดมือนะครับ
ไปก็สันนั่นอยู่กูกูไทยกูได้
ตัวนี้อัน พี อาร์ นะครับ พี อาร์ ประจำค่ายนะครับเนาะน้องทรายเนาะ
ครับสวัสดีครับ
น้องทรายเบนนะครับเนาะ เป็นได้ครับสาวนี่
สาวนี่ก็หนีเราระเบิดมาไอ้
นี่ระเบิดมานะครับเนาะกลับมาจากอิสราเอล ผมซื้อว่าอันยังนะแม่แม่ยังเอาไปกินเบิดแล้วช่วงนี้
แม่บุญธรรมครับ
แม่บุญธรรมนะครับนี่ครับ นี่นะครับทีมงานกำลังเฮ็ดมือนะครับเนาะ นี่นี่ครับไอ้ไส้ครับผมไอ้ไส้เจ้าของค่ายนะครับ
มึงมาตายกู
ช่างนุช่างนุโพเจริญนี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับกำลังเฮ็ดมือนะครับ สำหรับค่ายนี้ไอ้นุเฮ็ดหยังตองเอบ่ครับ เบิ่งอีเตียหน่อยเด้อ
สองแย่ทั้งปุ๋ย
ตองเอนะครับ นี่คือตองเอนะครับ นี่ครับ
นี่ก็มีปุ๋ยกันนี่
ตัวนี้ตองเอนะครับ ปุ๋ยสอบได้นี่ใส่ปุ๋ย
สอบเขา
ปุ๋ยนี่บ่ ยังปุ๋ยใส่ปุ๋ย
นี่นั่งได้แค่สามสอบอันเนี้ย
อ๋อสำหรับค่ายเอนูเพิ่นสิใส่ปุ๋ย ปุ๋ยขาวนะครับเนาะ
คุยกับสอบขาแบบนั้น
ปุ๋ยกระสอบขาว อ๋อปุ๋ยสอบขาวนะครับ ทานปีนี้หาไปหลายไปไหนครับอ้าย ทานนี่ได้ประมาณ
เก้าสิบสอบ
ทานได้เก้าสิบสอบนะครับนี่ทานประมาณเก้าสิบสอบ โอ้ทอสามเอาไปเทียบจอยแก่มือเนี่ยนะ หมาดื้อป่ะนี่ บ่นี่ทอสาม ทอสามผู้เจริญแต่ก่อนกะ ก็ถือว่าสุดยอดอีกหนึ่งค่ายนะครับเนาะ ถ้าว่าประวัติความเป็นมาแต่ก่อนของไอ้หนูเพิ่นกะเป็นมือน้ำแต่ก่อนกะ พี่น้องอาจสิรู้จักได้น้ำทีมงานแบ็คแคทหรือว่าแมวดำนะครับ แต่ก่อนไอ้หนูนี่เพิ่นสิเป็นมือน้ำนะครับมือน้ำที่ว่าล่างให้ทีมงานแมวดำนะครับเนาะ นี่นะครับนี่ทานเพิ่นเก้าสิบกระสอบนะครับปีนี้ ได้ประมาณจักบังครับเก้าสิบสอบนี่
หลายกว่าเก้าสิบดอก
บอกประมาณประมาณจักบังคิดว่าปีนี้
ประมาณเก้าสิบบัง
ถ้าอาจได้เบิดไหม สอบแล้วบังบ่
บ่มันหลายกว่านั้น
บอกหมายถึงว่าส่วนใหญ่ไหมสอบหนึ่งได้บังหนึ่งบ่
บ่สองสอบต่อบัง
สองสอบตัวหนึ่งบังนะครับเนาะนี่นะครับ ปีนี้ก็ตั้งเป้าไว้ร้อยบังนี่แหละครับเพราะว่างานสุรินทร์ก็รับมาหลายแล้ว พี่น้องสุรินทร์นี่ถาแต่แอร์อย่างเดียวเด้ นี่ครับ เอฟ ซี สุรินทร์นะครับเนาะนี่ก็การเฮ็ดมือนะครับ ตอนเฮ็ดมือกับสองสามคนนี่แหละครับแต่ว่ามือจุดเต็มรถคือเก่า เพราะว่าแต่ค่ายไหนนะครับเนาะ นี่นะครับ ทอกะช่วงนี้ทอกะราคาเท่าไหร่พันพันเท่าไหร่ เก้าร้อยป่ะตัวนี้ อ๋อทอกะลงลงมากกว่าแต่ก่อนเนาะ ช่วงหนึ่งทอกะแพงนะครับ นี่นะครับทีมงานก็เฮ็ดมือเป็นสูตรขีดเจียกับปุ๋ยนะครับเราสลับค่ายนี้ นี่ละเทพปุ๋ยเทพปุ๋ย เขาเบิ่งบังไฟในอันออนไลน์อยู่ นี่นะครับทีมงานโพเจริญ งัวแต่ก่อนกับประมาณสองร้อยกว่าโตนะครับแต่ว่าขายออกเบิด นี่นะครับฟาร์มงัวเพิ่นก็มีนะครับนี่ มีแต่ขอกเปล่านะครับ นี่ครับเพราะว่า เอาไปลงทุนซื้อขีดเจี้ยนะครับประมาณห้าแสนนะครับปีนี้โพเจริญ นี่ก็เป็นทอนะครับบางนี่บ่อเตี้ยมสิขึ้นอัดนี่ เอาไปยังขึ้นตอนนี้ห้อยไปยังนี่ อ๋อมันโค้งตรงรัดไว้ อ๋อทอมันตากแดดนะครับนี่ครับเป็นกระสี
ต้นทอดจะพี่กายทอด
นี่เป็นกระสีสวยนะครับเป็นกระสีอันเปิดถ่ายนะครับเนาะ นี่นะครับทีมงานกะซอยกันอัด ปีนี้รับงานไม่หลายหรอครับไอ้
บ่ทันหลายดอก
บอไปว่ามีมาจำเข้ามาเนี่ยบอ
มีอยู่มีอยู่
บอ นี่นะครับไอ้ทรายนะครับสร้างหนูของเขานะครับ เจ้าของฉายาไอ้หนูนักล่าเดิมพันโพเจริญ ขายนี้บางแรกกันราคาสตาร์กับสามหกสามเจ็ดนะครับ ราคาต่ำโมมี่นะครับสำหรับขายนี้ นี่ครับขายนี้
ห้าเจ็ดสิบ
ปีปีปีบางหันสตาร์ทบางแรกสามสิบห้าเจ็ดสิบนะครับบางสองสี่แปดนะครับไอ้หนูเลยว่ากูเศร้าจุดแล้วบอกไปกู นี่นะครับก็เฮ็ดมือกะ การเฮ็ดมือก็จะเอาขี้เจียผสมกับถ่านนะครับแต่ก็คนคนคนนะครับ รุ่นนี้บ่มีโมคือบางค่ายเนาะครับเนาะ
มันมีหมดแล้ว
บ่มีโมใส่โมบ่ได้ใส่โมนะครับ แต่ว่าคนที่โมก็คือสร้างอันเบนก็สร้างจอยนะครับมักโมนะครับ นี่นะครับทีมงาน
ฝ่าผู้สาวได้แห้งหมูดี
แต่พอผู้สาวแห่งโมดีนะครับนี่ครับ บล็อกทอสามบล็อกทอสามอัดได้ยืนบ่นี่
ได้แล้วเนาะ
นี่นะครับบล็อกนี้แล้วครับที่อัดให้สร้างจอยไปล่าสุดนะครับแต่กลางอากาศนะครับ สวยงามมากๆเขาว่า นี่นะครับบล็อก
เจ็บตาจะแก้มืออยู่
ส
รอเขาปิดสนามก่อน
สโลแกนเพิ่นกะต้องเป็นสีน้ำเงินนะครับสำหรับค่ายนี้นะครับเนาะ สังเกตเบิ่งง่ายๆนะครับทีมงานโพธิ์เจริญนี่เพิ่นสิเฮ็ดหางสีน้ำเงินนะครับ เพิ่นสิเฮ็ดหางสีน้ำเงินนะครับผมเป็นเอกลักษณ์ของเพิ่น นี่นะครับความพร้อมปีนี้ก็ถือว่า ขี้เกียจปีนี้ก็ยังถือว่าราคายังปกติหน่อยเนาะ
อ่าๆปกติอยู่
ขี้เกียจยังปกติอยู่บ่ทันแพงปานใด ก็ยังถือว่าไปก็ได้อยู่แต่ว่าก็แนมๆเบิ่งก็บ่น่าจะขาดตลาดนะครับเพราะว่า หลายๆค่ายเนี่ยเอามากักตุนเป็น สองสามร้อยลังจังซี่ครับเนาะ ก็น่าจะพอเพียงพออยู่สำหรับปีนี้ แต่ก็บ่มีหยังแน่นอนนะครับ ก็เฮาก็เบิ่งๆไปเรื่อยๆนะครับ อัดไทยร้อยบังส่งเขมรอีกจักยี่สิบบังพอเนาะ
แม่ก็จะจูดไปอยู่
โอ้ยโมโหแล้ว ก็เพื่อไปตัว นี่นะครับทานทาน นะครับ สำหรับค่ายโพธิ์เจริญกับค่ายเพิ่นก็ตั้งอยู่ที่บันทอนนะครับเนาะ บันทอน ตำบลตำบลหยัง ตำบลทาลาดนะครับอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เบอร์โทรค่ายนะไอ้ติดต่อเบาเบอร์โทรเนี่ย
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
หกเก้าแปด
หกเก้าแปด
เก้าเจ็ดเจ็ดสาม
เก้าเจ็ดเจ็ดสามนะครับนี่ก็เป็นเบอร์โทรสร้างหนุเนาะครับเนาะของไอ้หนุเพิ่น ใครอยากได้บังไฟว่าสิเป็นทอสามทอสามเพิ่นยังเฮ็ดอยู่ไว้
เฮ็ดเฮ็ดอยู่
ทอสามทอห้าทอหกทอแปดทอแปดเฮ็ดบ่นี่
บ่บ่เฮ็ดแล้วครับ
ทอแปดบ่เฮ็ดแล้ว
นับนับนับ
ทอแปดนะครับแต่แต่แต่ก่อนนี่โพเจริญถ้าว่าเก่งๆอีหลีนี่ทอหกนะครับทอหกเพิ่นนี่โอ้ สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยเก้าสิบแต่ก่อนนี่ จุดขึ้นมาได้เงินเลยนะครับสำหรับโพเจริญทอหกนะครับสำหรับค่ายนี้ ทอหานี่ก็ราคาแพง
ฟังเขาหกกูหน้าผมโฆษณาใช่ไหม
ราคาแพงกับบ่บ่ค่อยอยากอันอันนั้นปานใดบ่ค่อยอยากสิจุดปานใดนะครับ บังสองบังนี่ราคาสปีดฮอตสี่ สี่เจ็ดสี่แปดนะครับสำหรับโพเจริญนะครับ นี่ครับบรรยากาศลมลื่นนะครับเนาะ เป็นไงครับสร้างไงครับปีนี้ นี่คือมืออัดบ่ครับนี่ จังไดกับผสมทานกับเบิ้งดีๆนี่ล่ะ อย่าเมาเหล้าขาวผสมอีกเด้ ทานสุกทานดิบนั่น อันอันอันบางไดทานสุกทานดิบกับมากไว้น้ำระบอกคอย <laughs> นี่นะครับบรรยากาศนะครับเนาะ บรรยากาศลมเลือนนะครับห่างออกจากโต๊ะบ้านกับประมาณ สองกิโลนะครับ ห่างออกจากโต๊ะบ้านประมาณสองกิโลนะครับสำหรับค่ายนะครับ ทีมงานโพเจริญ นี่นะครับ เอานี่คือบอกว่าไปเห็นอย่างซอยเขาเหนียวนอนอย่างนี้นี่
เป็นผู้บริหารครับ
เป็นผู้บริหารเหรอ รอรอเมนูวะรอเมนูอย่างเดียว
สามคนเท่านั้น
อืม นะครับสีบังนี้ เขาติดต่อมาแล้วว่าไอ้สีบังนี่ ฮะ
สิบห้าสิบหกกับสามสิบ
ยี่สิบห้ายี่สิบหกสามสิบสามสิบเอ็ดนะครับ สีบังนี่นะครับผม นี่นะครับหัวดาราบ่พี่นี่ หัวมีหัวอย่างเนี้ยนี่ณเดชน์บ่ ฮะณเดชน์บ่คือหยัง สำหรับไอ้ ไอ้เบลล่าบ่ สำหรับทีมงานโพธิ์เจริญนะครับเอกลักษณ์เพิ่นสิเป็นหัวดารานะครับเนาะ จะเป็นหัวดาราที่เพิ่นใส่ติดบังไฟนะครับนี่ครับ นี่ก็ นี่นะครับบรรยากาศบล็อกบรรยากาศค่าย นะครับ สำหรับใครที่เขามาชมคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับ ช่อง YouTube ก้องคาสโนว่าพาจ้วดนะครับเพจก้องคาสโนว่าพาจ้วดนะครับ นี่ครับผม นี่นะครับพอเพิ่นอัน ผสมขี้เกียจแล้วเพิ่นก็มาฮอนนะครับฮอนฮอนร่วมกันใส่ตะกร้าฮอนอีกรอบหนึงนะครับเนาะฮอนประมาณจักรอบไปอีกรอบหนึงกันบ่ ตัวนี้ได้จักบางบางหนึงบ่นี่
ว่าแล้วสามหมดเลย
ฮะ
สามหมดเลย
ในฮอดสามมันบ่นี่
อ่า
ป๋าที่ขึ้นเนี่ยมึงกล้องหน่อยๆหนึง
เหมือนว่าหลายที่ทุ่ม
บ่บ่หมายถึงว่าเนี่ยมึงมันกล้องหน่อยๆโอ้สามบังกันบ่นี่
งาน
สามบังเนี่ยผสม สิบสิบเท่าไหร่สิบห้าบ่ จากลัง
สิบเจ็ดลัง
สิบเจ็ดลังหัวข้อตั้งหากันนะหมายถึงว่า
เขาร่วมไว้ตั้งแต่สิบแปดลังเหรอ
สิบแปดลังนะครับต่อบังสำหรับทอหานี่ต่อบังนี่เขาจะใส่
ใส่หกลัง
ใส่อยู่หกลังนะครับถึงหัวคอนะครับเนาะ นี่นะครับ นี่นะครับพอเพิ่นอันนั้นเพิ่นก็จะมาฮอนนะครับฮอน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 ให้เขากันแล้วก็เตรียมสั่งไออัดโลคือโลขีดคือโลสอง
ต้องขีด
อัดโลขีดนะครับทีมงานโพธิ์เจริญนี่เพิ่นสิอัดอยู่โลขีดนะครับเนาะ สำหรับการอัดของเพิ่นนะครับ แต่ถือว่าลำโตก็บ่ค่อยอ้วนปานใดเด้ นี่นะครับ